ข่าวดีอีกแล้วนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยธนาคารเขาปล่อยสินเชื่อใหม่ ให้คนที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพเสริม กู้ได้สูงสุดคนละ สองหมื่น บาท ไม่ต้องมีคนค้ำนะ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ดอกเบี้ยเนี่ยหมื่นละ หกสิบ บาทเท่านั้นนะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นอีกคือ สาม งวดแรกเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นเลย จ่ายแค่ดอกเบี้ยเบาๆ เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ใครที่อยากจะตั้งร้านเล็กๆ อยากจะขายของออนไลน์ หรือเริ่มอาชีพใหม่ช่วงปลายปี ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะ เพราะว่าจะพาไปดูครบทุกเงื่อนไข ทั้งเรื่องใครกู้ได้ ดอกเบี้ยเท่าไร สมัครยังไงในแอป และแน่นอน เดี๋ยวเฉลยแน่นอนเลยว่าเป็นสินเชื่อเด็ดจากที่ไหนกัน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ วัตถุประสงค์ของสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขาช่วยให้ทุกคนนั่นแหละเข้าถึงแหล่งเงินในระบบ โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยกู้ที่ไหนมาก่อน หรือที่เราเรียกกันว่าคนไม่มีเครดิต ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นฟรีแลนซ์หรือคนอยากจะเริ่มอาชีพเสริมนะแต่ไม่มีเงินทุน ช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ฝืดนะ หลายคนเนี่ยมีฝีมือแต่ขาดทุนตั้งแต่ต้น ที่นี่เขาก็เลยจัดเต็มแล้วแหละเปิดโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ในระบบการเงินแบบถูกกฎหมาย และก็ช่วยสร้างประวัติเครดิตให้ด้วย และสินเชื่อที่พูดถึงนั่นก็คือสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสจากธนาคารออมสินนี่ละสินเชื่อที่หลายคนพูดถึงในโซเชียลตอนนี้นะ เพราะว่ากู้ได้ง่ายอนุมัติไวเหมาะกับคนที่อยากจะเริ่มต้นอาชีพจริงๆ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันชัดๆนะ วงเงินกู้เนี่ยสูงสุดคนละ สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยก็คงที่นะ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือหมื่นละ หกสิบ บาท ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยไม่เกิน หนึ่ง ปีนะ แล้วก็ปลอดชำระเงินต้นเนี่ยสามงวดแรกก็คือชำระแค่ดอกเบี้ยเบาๆไปก่อนนะ เดือนละ หกสิบ บาทเท่านั้น อย่างเช่นคุณกู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยงวดที่ หนึ่งถึงสาม ก็จ่ายไปเลยเดือนละ หกสิบ บาท ส่วนงวดที่ สี่ถึงสิบสอง เนี่ยก็จ่ายเดือนละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเท่านั้นนะ ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง ไม่มีบังคับทำประกันชีวิตด้วย ต่อไปก็มาดูกันว่าใครบ้างที่สมัครได้หนึ่งก็ต้องเป็นคนที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงิน หรือไม่ได้กู้สถาบันการเงินใดๆมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี สอง เป็นคนไทยนะ อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี สาม มีที่อยู่ติดต่อได้แน่นอน สี่ มีอาชีพไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าฟรีแลนซ์พนักงานประจำรับจ้างทั่วไปก็สมัครได้หมดและห้าสำคัญนะ ห้ามเป็นพนักงานของธนาคารออมสินเอง พูดง่ายๆก็คือออมสินเนี่ยอยากช่วยนะ คนที่ ยังไม่เคยมีโอกาสกู้ ให้มีเครดิตครั้งแรกในชีวิต วิธีสมัครก็ง่ายมากนะ คุณก็สามารถลงทะเบียนผ่านแอป MyMo ได้เลย ขั้นตอนก็คือคุณก็เปิดแอป MyMo นะ แล้วก็เลือกเมนูสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวและก็รายได้ของคุณ รอระบบเนี่ยเขาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันสิทธิ์จากนั้นเมื่อผ่านแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อนะ เพื่อยืนยันตัวตน และสุดท้ายเงินก็จะเข้าบัญชีทันทีหลังอนุมัติ ซึ่งระยะเวลาในการสมัครเนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ แต่ว่ามันจะสิ้นสุดแล้วนะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าวงเงินโครงการเนี่ยจะหมดลง ถ้าคุณไม่สะดวกที่จะสมัครผ่านแอปนะ ก็สามารถไปที่สาขาออมสินใกล้บ้าน ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาช่วยลงทะเบียนได้เลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างคุณเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดในตลาด อยากจะขยายร้านซื้อเตาทอดใหม่แต่ไม่มีเงิน พอได้สินเชื่อสร้างเครดิตเนี่ยจากออมสิน สองหมื่น บาท คุณก็ใช้เงินซื้อของได้ทันทีนะผ่อนเบาๆเพียงเดือนละพันกว่าบาท แถมอีก สาม เดือนแรกเนี่ยจ่ายแค่เดือนละ หกสิบ บาทเท่านั้นเองนะ พอครบปีคุณก็มีเครดิตในระบบแล้ว ครั้งต่อไปเนี่ยก็กู้วงเงินสูงขึ้นได้อีก ออมสินเขาเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนนะ โดยเฉพาะคนอย่างคุณเนี่ยที่ไม่เคยกู้ที่ไหนมาก่อนได้เริ่มต้นอาชีพเสริมของตัวเองสักที สองหมื่น บาทเนี่ยไม่น้อยเลยนะ แล้วก็สมัครได้ถึงสิ้นปีนี้นะ หรือจนกว่าวงเงินจะเต็ม ใครอยากจะเริ่มต้นอาชีพก็อย่ารอช้านะ เข้าแอป MyMo ตอนนี้เลย หรือจะไปที่ออมสินทุกสาขาก็ได้ ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็โทรไปนะ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลย อย่าลืมนะ เริ่มวันนี้มีเครดิตพรุ่งนี้สร้างโอกาสให้กับตัวเอง
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ